กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะและ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่ๆแม่ๆท่านใดนะคะ อยากเข้าบ้านเนาะอยากได้แนวทางฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้เปิดให้เข้าแล้วเนาะเดี๋ยวให้ขนมไทยนะคะ พี่น้อง ช่างเฮานอนเนี่ยอัดคลิปตอนดึกนะคะเพราะพรุ่งนี้เช้านะ น้องสาวโซ่นะคะ ก็จะไปทำงานแต่เช้าพรุ่งนี้นะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 9 มี 1 4 5 3สำหรับเด่นนะคะ น้องสาวโซ่ให้เด่นไปที่ อย่าลืมนะ6ตัวกลับนะพี่น้อง ให้เด่นไปที่ 7 นะคะกับ 6 อย่าลืม 7 6 9 7 นะพี่น้องจ๋า อันนี้ ดูสิพี่น้องน้องสาวโซ่นะคะสำหรับเด่น 7 นะคะ ก็จะมี 7007 นะคะ 76 เอาแล้วเนาะ 7117 นะคะ70 71 75 นะคะพอ76 79 มาแล้วสำหรับเด่น 6 นะคะ ก็จะมี 6006 นะคะ 6116 6996 นะคะ สำหรับชุดกันนะคะชุดกันก็จะเป็น 9119 ตัวกลับเลยนะพี่น้อง 3443 5445 นะคะ 1331 อย่าลืมตัวกลับ 90 นะพี่น้อง นะคะ สำหรับการเบิ้ลนะการเบิ้ลเบิ้ลก็ไม่ค่อยมาหรอกเนาะขนมไทยมี 55 กับ 99 ถ้าเบิ้ลจะมาแค่นี้นะ พี่น้อง แนวทางตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบเนาะ ก็จะเป็น 7007 นะคะ 7679 นะคะ 9119 5445 6996 นะคะ 5 คู่นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ พี่ๆแม่ๆท่านใดอยากได้แนวทางหลายแนวทางนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาเอาในบ้านนะคะ ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า